ทีมมันขึ้นก่อนทีมบี
อย่ามา
ไม่มาไม่มาไม่มาอย่ามาไม่มา
ไม่กำลังคิดว่าน่าจะเป็น บีขึ้น อย่ามา เนี่ยไข่มุกมันยืนรอแล้ว บีแล้ว
สวัสดีค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ พวกเรา The Glass Girls ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ Happy Chinese New Year ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มาในชุดสีขาวแดงให้เข้ากับเทศกาล และเพลงน่ารักน่ารักอย่างเช่นเพลง
หวานเย็นค่ะ เชื่อว่าทุกคนร้องได้นะคะ มาช่วยกันร้องกันนะคะ
เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจ ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอใกล้ชิดกัน เธอไม่ใช่ผู้ชายในนิยายเธอไม่ใช่ดอกไม้ในนิทานไม่ใช่ชายในฝันอยากเป็นให้ปานอย่างคนทั่วไป แต่เธอยังให้ความรักอบอุ่นมากมายมาเติมให้มีความหมายมาเต็มหัวใจ และเธอก็ทำให้ฉันสดใสร่าเริงและเธอก็เปลี่ยนได้ไหม อยากจะบอกว่าเธอเป็นไงแต่ฉันก็มองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือหวานเย็นแต่รักข้างในหัวใจที่ฉันมีและรักเสียจนตัวฉันก็ไม่คิดเอาเธอมานั่งคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจ ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน แม้ว่าโลกจะร้อนอีกสักเท่าไร แม้ไม่มีต้นไม้ยังเดินต่อไป แต่เธอก็ทำให้ฉันชื่นช่ำหัวใจแม้โลกเปลี่ยนไป ทุกวัน ไม่เคยจะร้อนไม่เคยตกฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น แต่เธอคือหวานเย็น และรักข้างในหัวใจที่ฉันมีและรักเสียจนตัวฉันยังไม่คิดเอาเธอมานั่งคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน หวานเย็นและรักข้างในหัวใจที่ฉันมีและรักเสียจนตัวฉันยังไม่คิดเอาเธอมานั่งคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดหวานเย็นและรักข้างในหัวใจที่ฉันมีและรักเสียจนตัวฉันยังไม่คิดเอาเธอมานั่งคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดหวานเย็นแค่คิดแล้วฉันก็เพลินเกินห้ามใจสักวันฉันคงจะทนอีกไม่ไหวจะรักเธอจนตายหวานเย็น
แล้วไปสนุกกันต่อกับเพลงยามาค่ะ
กลับมาไปอีกเนี่ย
ทุกทีที่เธอหยอดคำว่าใส่ฉันแอบคิดไกลๆเธอบอกไม่รู้ว่าเธอหลอกให้ฉันแอบยิ้มหัวเราะได้อย่างไรฉันทำก็ไม่ถูกใกล้เธอมันถูกให้ใจฉันนั้นเต้นอยู่ข้างในเมื่อเธอนั้นไม่สุขให้ใจฉันมันหยุดที่เธอคนเดียวตลอดไป ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงให้ใจฉันนั้นมันยังไห ไหว ใจเรายังเธอก็เก็บอาการไม่อยู่หัวใจฉันมันไม่ไหว อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานจะไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นอย่างนั้นฉันจะรักเธอนะรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอย่าได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ
เฮ้ย
เก็บอาการไม่ได้หรอกเพราะใจมันคอยบอกให้รักเธอแล้วไม่ให้ไปรักใครที่ฉันรักเธอด้วยความรักเธอมันบอกให้ใจของฉันรักเธอตลอดไป ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงให้ใจฉันนั้นมันหวั่นไหว ใจเรายังเธอก็เก็บอาการไม่อยู่หัวใจฉันมันหวั่นไหว อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานจะไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นอย่างนั้นฉันจะรักเธอนะรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอย่าได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันทำตัวไม่ถูก เก่งมาก เธอนั้นน่ารักเกินกว่าใจฉันจะ ทนไหว อย่าทำสายตาแบบนั้น เพราะใจไม่อาจต้านทานไว้ รอยยิ้มของเธอนั้น หลอกฉันไปทั้งหัวใจ แบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานจะไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นอย่างนั้นฉันจะรักเธอนะรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอย่าได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ การแสดงของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่ ไปสนุกกันต่อกับเพลง The Journey ค่ะ
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสนุกกันต่อกับการเดินทางของพวกเรานะคะ The Journey นะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ออกเดินทางทางค้นหา บนถนนสุดไกลสายตา จุดมุ่งหมายจะไกลแค่ไหนหากมีฉันและเธอก็พร้อมจะไป บนทางที่เราจะเรียนรู้เรื่องใหม่ ไม่ว่าจะเจออะไร จะเรียนรู้ไปด้วยกัน กว่าจะถึงปลายทางที่ฝันอาจต้องเจอเรื่องราวให้ท้อใจ อย่าไปกลัวอะไรแค่เชือกรองเท้าของเธอ ผูกมันให้แน่นก็พอ ลุยเด้ลุยเด้ลุยเด้ไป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  คือว่าเธอว่าคือใจ บินไปตามใจอยากที่ฝันบอกหัวใจให้ก้าวไปไม่ต้องกลัวบอกว่าอยากอาชิตาโนทาเมมีพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราโอบกอดฝันของเรานั้นออกก้าวเดินไปพร้อมกัน We fly, fly high, let's get started journey. Take off, enjoy this ride. บนถนนแห่งความฝัน เราจะเขียนเรื่องราวด้วยกัน ไม่ว่าเราต้องไปที่ไหนหากมีฉันและเธอก็ไม่เคยหวั่นใจเดินทางสู่ฝันและเรียนรู้เรื่องราวที่มากมายสักแค่ไหน จะเขียนด้วยมือของเรา ก้าวเดินไปสู่ทางที่ฝันจะต้องเจอเรื่องราวมากมายเพียงใด จะไม่กลัวสิ่งใดผูกเชือกรองเท้าของเรา ผูกมันให้แน่นก็พอ ลุยเด้ลุยเด้ลุยเด้ไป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 คือว่าเธอว่าคือ ใจ บินไปตามใจอย่างที่ฝันบอกหัวใจให้ก้าวไปไม่ต้องกลัวบอกว่า yes อาชนะน้องทางไม่มีพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราโอบกอดฝันของเรานั้นออกก้าวเดินไปพร้อมกัน We fly, fly high. Let's get started journey. Take off, enjoy this ride. ทุกการเดินทางฉันยิ่งได้เรียนรู้ ยิ่งคงเป็นแก้วใบเดิม ที่พร้อมเดินตามอีกครั้ง บินไปตามใจอย่างที่ฝันบอกหัวใจให้ก้าวไปไม่ต้องกลัวบอกว่า yes อาชนะน้องทางไม่มีพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราโอบกอดฝันของเรานั้นออกก้าวเดินไปพร้อมกัน We fly, fly high. Let's get started journey. Take off, enjoy this ride.
เย้ เราก็ไปสนุกกันต่อกับเพลงปั่นป่วนค่ะ เย้ ถ้าพวกหนูเหมือนจะลงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หนูจะไม่ตกเวทีกันเนาะ เยี่ยมมากเลย
อ้าว one two three go ทุกๆครั้งที่ฉันเฝ้ารอมองนาฬิกาเดินไปเดินมาอยู่ทุกวัน เมื่อไรนะที่ฉันนั้นจะได้เจอกับเธอ อีกครั้ง ทุกๆเช้าที่ฉันตื่นมา ก็ไม่อาจหยุดคิดถึงเธอได้ทุกวันหรือว่าฉันนั้นจะแอบหลงรักเธอแล้ว บางทีก็ไม่รู้ตัว ทุกๆทีทำไมต้องเขินเวลาเจอแค่เธอยิ้มและส่งสายตาใจฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที อ้าว เข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกัน ถ้าใจฉันเจอเจอเจอเธอเมื่อไร หัวใจของฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธออยากจะเจอ ทุกๆวัน พร้อมกันเลย One two three go ได้แต่แอบมองเธอไกลๆว่าวันนี้เธอนั้นน่ารักเพียงใดเพราะว่าฉันไม่กล้าเข้าไปยืนใกล้ๆเธอ แต่บางทีเธอก็หันมา ส่งยิ้มให้ฉันโดยไม่ทันได้ตั้งตัวหัวใจฉันนั้นกลับโดนเธอผลักไปอีกครั้งหนึ่ง ยังไง เธอก็ไม่รู้ตัว ทุกๆทีทำไมต้องเขินเวลาเจอแค่เธอยิ้มและส่งสายตาใจฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกัน ถ้าใจฉันเจอเจอเจอเธอเมื่อไร หัวใจของฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธออยากจะเจอ ทุกๆวัน เธอมาทำให้ใจของฉัน ดังๆหน่อย จากเดิมจากที่เคยเป็น ยังไง ทุกวันที่เธอมาเข้าใจฉันเปลี่ยนให้เป็นความรักของเธอ เดี๋ยวเรามาให้กันดังๆนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ Let's go Hey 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 ฮาชิกาชิ เข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้น ทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกัน ถ้าใจฉันเจอเจอเจอเธอเมื่อไร หัวใจของฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธออยากจะเจอ ทุกๆวัน
มีของแถมด้วย อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ
มันไหลลง ผมมาไปกดมันแรงไป
ว้าว
ร่วงเลยมันเลยกลายว่ามันแกรกแกรก
เป็นไงคะตื่นตาตื่นใจ
ตื่นตาตื่นใจมากๆสุดๆ
เสียวไหม เสียวไหม เสียวสะดุดอย่างนี้
ตื่นตาตื่นใจขนาดไหนก็ถึงขนาดแท่งไฟตกเลย
เนี่ยจังหวะแม่งมีคน
มา
น่ารักกันขนาดนี้อยากจะรู้จักกันแล้ว
แบบเนี่ย ไม่กูสั่นอย่างเงี้ย่
ใช
ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปกันเลย 3 4
สวัสดีค่ะ พวกเรา The Glass Girls ค่ะ
สวัสดีค่ะเมเปิ้ลค่ะ สวัสดีค่ะเอเชียค่ะ
สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะ
Hello everyone I'm from Mega Mega บางนา สวัสดีค่ะ น้อยหน่าค่ะ
ว้าว ช่วยพูดชื่อหนูหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะจ้าจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะแสงเหนือค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ แพมค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟรอนค่ะ
สวัสดีค่ะ นีค่ะ
สวัสดีค่ะ พริมมี่ค่ะ
ว้าวซินเจียยุยซินเจียหนี่ไม่มีจ้าชัยแล้วนะคะ เฮ้ย ซ้อมมาตั้งนานเลยนะ ซ้อมหลังเวที ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันที่งาน Terminal 21 Chinese New Year 2024 ค่ะ
พวกเราก็ต้องขอขอบคุณงานนี้ด้วยนะคะ และก็ขอบคุณทางศูนย์การค้า Terminal 21 Rama 3 นะคะ ที่ให้พวกเราได้มามอบความสุขมอบความสนุกให้กับทุกคนในวันนี้ค่ะ
เย้
ค่ะ แต่ว่าเพลงของพวกเราก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยอยากติดตามความสนุกของพวกเรานะคะ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ทุกคนสามารถติดตามได้ทุกช่องทางแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Spotify หรือว่า
ทุกสตรีมมิ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ Twitter Facebook IG นะคะ โดยพิมพ์ชื่อสมาชิกค่ะตามด้วย The Glass Girl ค่ะ แล้วก็สามารถเจอกับพวกเราเพิ่มเติมได้นะคะ ที่บูธเชกิเวลา 5 โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
เย
ใช่แล้ว
้ ก็สำหรับวันนี้
เราจะถ่ายรูปกันก่อนไหม
ถ่ายรูปกัน
เราไปถ่ายข้างล่าง ลงไปถ่ายข้างล่างกันดีกว่า
ถ้าตรุษจีนว่าง อย่าลืมนะคะ พี่จ๋าขอหนึ่งประโยคได้ไหมอั่งเปาอะไรนะ
ก็สิ้นเดือนไม่มีเงินใช้แล้วเพราะฉะนั้นก็อั่งเปาตัวตัวไก่ค่ะ ไปกระทรวงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปหาได้อะไรอีกหน่อย
ไม่ใช่
ท่านี้นะคะ
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยครับน้อง
โอเค
ตะโกนบอกพี่หน่อยผ้าอะไรวะ
มา พร้อมแล้วถ่ายด้วยกันนะคะหนึ่งสองสาม
แต่ก็แซงแม่
อีกที一二三
ก่อนเป็นเพราะจีน
อ่า วันนี้เขานับแบบจีนนะคะ
อะไรอีก
เดี๋ยวนับแบบเราอันนี้ของบูมแมลง อันนี้บูมแมลงนะขอนับแบบเราก็คือ one two three ใช่เราต้องเจ็ด one two three
พร้อมนะพร้อมนะ
ดูดีนะคะ พร้อมนะอ่ะ one two three
โอเค มา วันนี้พวกเรา The Glass Girls นะคะ มาขอบคุณก่อน โอเคสามสี่วันนี้พวกเรา The Glass Girls ขอบคุณค่ะ ไปเจอกันนะคะ
เชียร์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 
Thank you everyone. Let's see you นะคะ.